นายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย เชิญคณะกรรมการจัดงาน รวมพลคนเขียวแดง ประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานในปีนี้อย่างยิ่งใหญ่ ในงานบุญมุทิตาคารวะ รื่นเริง นายพนามาลีหอม นายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ได้เชิญคณะผู้บริหารสมาคม นายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย และคณะกรรมการในการจัดงาน รวมพลคนเขียวแดง มาประชุมกันที่ห้องประชุมโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยคณะกรรมการในการจัดงานรวมพลคนเขียวแดง ได้จัดขึ้นในวันที่ 6 เมษายนของทุกปีสำหรับในปีนี้ทางนายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ได้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งมีกิจกรรมในการจัดงานอย่างมากมายทีเดียวครับ เป็นการประสานกับทางโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย และชมรมครูเก่าโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย โดยการจัดงานในช่วงเช้าจะมีพิธีบวงสรวงหลวงพ่อขาว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพของลูกพิบูลวิทยาลัยทุกคน จากนั้นนะครับจะมีการประกอบพิธีทางศาสนา เป็นการอุทิศส่วนกุศล ให้บุคลากรทางการศึกษาที่ล่วงลับไปแล้ว และเป็นสิริมงคลกับทางโรงเรียน ณ หอประชุมภูมิสโร หลังจากเสร็จพิธีก็จะมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคม ณ ห้องประชุมชมนาถและประกอบพิธีมุทิตาคารวะครูอาวุโส ณ หอประชุมภูมิสโร และร่วมกันรับประทานอาหารที่มีการจัดซุ้มต่างๆไว้ ส่วนในภาคค่ำก็จะมีการประกอบพิธีแสดงความยินดีกับศิษย์เก่าดีเด่น ที่ได้มีการคัดเลือกมาจากสาขาต่างๆ ของแต่ละรุ่นที่เสนอมา โดยมีการจัดรูปแบบขบวนขึ้นรับโล่ประกาศเกียรติคุณ และต่อด้วยการจับรางวัลให้กับผู้ที่มาร่วมงาน รวมพลคนเขียวแดง พร้อมกับมีการพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของในรุ่นเดียวกัน รุ่นพี่ รุ่นน้อง ด้วยความเป็นกันเองสนุกสนานรื่นเริง กับวงดนตรีสุขสันต์วันสว่าง ในรูปแบบของรำวงย้อนยุค 4 ภาคครับ
ปีนี้นะครับสมาคมนักเรียนเก่าก็ จะจัดงานรวมพลคนเขียวแดงในวันที่ 6 เมษายนนะครับ รูปแบบงานก็สนุกสนานรื่นเริงนะครับ แล้วก็ มี ของรางวัลนะครับ แจกผู้มาร่วมงานมากมายนะครับ อาหารก็อย่างดีนะครับ แล้วก็มีการเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าดีเด่นนะครับจำนวน 27 ท่านนะครับ วงดนตรีก็ท่านอาจจะรู้จักกันนะครับของ สุขสันต์วันสว่างนะครับ เป็นรำวงย้อนยุค4ภาคนะครับ ในช่วงเช้าเนี่ยเราจะมีพิธีบวงสรวงหลวงพ่อขาวนะครับ เวลาประมาณ 7 โมงไปแล้วนะครับ ซึ่งจะทำพิธีบวงสรวง ที่บริเวณ หลวงพ่อขาวเลยนะครับ แล้วต่อจากนั้นก็จะมีการ ร่วมแสดงมุทิตาจิตครูเก่านะครับ ที่หอประชุมภูมิสโลครับ